ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
ร้อนๆแบบนี้คุณผู้ชม ได้หยวนสักขวดนี่โอเคเลยมาถึงช่วงอร่อยสุดเขตนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่ซอยสุขสวัสดิ์สิบสี่นะครับจำซอยนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าตรงปากซอยเนี่ยเลยไปนิดเดียวจะมีร้านที่น่าสนใจอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านผัดไทยรสชาผัดไทยร้านนี้ไม่เหมือนคนอื่นเลยคุณผู้ชมต้องลองมาดูว่าเขาไม่เหมือนยังไงผมรับรองว่าคุณผู้ชมฟังแล้วดูแล้วจะต้องแวะมาทานอย่างแน่นอนแต่ช่วงนี้นั่งทานที่ร้านไม่ได้สามารถ Delivery ได้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ถ้าเกิดร้านไหนเป็นร้านอาหาร Delivery แล้วเราก็อย่าลืมครับแพ็คคู่ไปกับเครื่องดื่มหยวนก็ได้ของเขาเนี่ยไม่ต้องมาต้มเองนะครับคุณผู้ชมวันนี้ครับเรามาถ่ายทำร้านนี้ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิดครับคุณผู้ชมผมมาเยี่ยมเขาแล้วไม่เคยออกทีวีนะครับร้านนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับผัดไทยรสชา สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีบุกบุกมาเลยนะ
ครับผม
ไม่มีเตรียมไม่มีอะไรเลย
ไม่มีครับผมครับครับ
เชิญเชิญข้างหน้าหน่อย
ครับ
ทำไมตั้งชื่อผัดไทยรสชา
จริงๆแล้วผมชื่อบวรศักดิ์รสชาเราเอานามสกุลผมเนี่ยขึ้นมาเป็นชื่อร้านเพื่อที่อยากให้แบบว่าอาม่าอากงผมที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยช่วยผมหน่อยครับ
อ๋อ แต่ก่อนอื่นขายผัดไทยอย่างเดียวป่ะ
มีอย่างอื่นด้วย
มีอะไรบ้าง
มีคั่วไก่ด้วยนะครับ
คั่วไก่
แล้วก็อาหารตามสั่งทั่วไป
อ่า
นะครับ
แต่วันเนี้ยที่ผมมาเนี่ยผมต้องการรู้จักอันนี้เลย ผัดไทยบลันดี
โอเคครับผมครับก็คือผมเอาวิธีการทำอาหารของอ่าอิตาลีอิตาเลียนมาทำอย่างเช่นอ่าคาโบนาร่าเนี่ยผัดใส่ไวน์
อ่า
อ่ายุโรปสเต็กมีไวน์ราด
อ่า
burn ออกทีนี้เราก็นั่งคิดว่าทำไมเราไม่เอาของดีเรามาเนี่ยมา
เออ
mix กับอาหารที่เขาก็ทำได้เหมือนกัน
ขอดูได้ไหม
ได้ครับ
ไป
ผัดกุ้งก่อน
กุ้งก่อน
นะครับผัดกุ้งให้สุกก่อนร้านเราเส้นกับกุ้งจะแยกกัน ฝึกให้เป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้าน
แล้วนี่อะไรนี่อะไร ซอสสูตรพิเศษนะ
ครับผม นะครับเสร็จแล้วเราจะใส่บลันดีลงไป
บลันดีลงไปปั๊บ
ปิดไฟจบแล้วครับแล้วเราก็เอามาพักไว้ก่อน
ขอพักไว้ก่อนนี่คือเครื่องเคียงนะเป็นวัตถุดิบกุ้งเอยเลยเอยผัดบลันดีนี่
ครับเครื่องเคียง แบบนี้เลยครับ
มันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
เสร็จแล้วเราจะผัดเส้น
ผัดเส้น
นะครับผม เราจะผัดให้ไข่เป็นชิ้นไม่ให้เขาเละมากแล้วเราก็จะใส่เส้นของผม
ใส่เส้นเลย
นะครับ
ใส่ถั่ว
ใส่ถั่วนิดนึง
นี่คือผัดไทยบรันดีเสร็จไปแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับยังไม่จบนะครับ
ยังไม่จบ
สุดท้ายแล้วเนี่ยวลันดีผมไปหาข้อมูลมาว่าเขาใช้อะไรหมักเสร็จแล้วสมัยก่อนเขาใช้ด้วยองุ่นหมักองุ่นนี้ผมหมักไว้อยู่นะครับในวลันดีพร้อมกับน้ำมะลิด้วยจะให้พี่ติ๋วว่าลองชดมดู
อืม อืม อ๋อเหรอ เออ
เห็นไหมครับ
เฮ้ยมันเป็นมันมีกลิ่นหอมอ่ะ
มันไม่ใช่ว่าแค่เอาบรันดีผัดจบมันไม่ใช่มันต้องต้องมีกิมมิคอีกมีคอนเทนต์แล้วก็มีเรื่องราว
นะฮะคุณผู้ชมนะ
เสร็จแล้วยังไม่จบครับ
ยังไม่จบอีก
ผมจะ top ด้วยหัวเชื้อสเปรย์ผมที่ผมทำมาไว้อีกกว่าจะไปเสิร์ฟไปถึงลูกค้าเนี่ย
อ๋อ มันระเหยหมดแล้ว
มันมันระเหยหมดแล้วไม่ครับจบสุดท้ายครับอีกทีหนึ่งครับ
อ่า โอ้คุณมีสเปรย์ด้วย
ครับอย่างนี้เลย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
แล้วก็ อันนี้แหละครับที่ผมเตรียมไว้ให้ทางรายการพี่ตี๋อ้วนเลยโดยเฉพาะเลย
รายการผมรายการแรก
รายการแรกเลย
อันนี้คือผัดไทย
ผัดไทยกล้วยหอมครับ นี่นะครับคือกล้วยหอมของเราหลังจากเราผัดไทยแล้วเนี่ยลงไปเลยครับ
โอ้
นะครับประมาณนี้ประมาณนี้
นี่ผมเป็นคนแรกจะได้ลองผัดไทยกล้วยหอมของเขานะ
ครับ แบบนี้เลย
นี่เสร็จแล้วผัดไทยกล้วยเดี๋ยวเราไปแต่งจานก่อน
เดี๋ยวเราไปแต่งจานก่อน
เดี๋ยวหมูย่างค่อยตามมาแล้วกัน
เดี๋ยวผมย่างไทยตามมาโอเคเดี๋ยวผมไปแต่งจานไปไปเรามาดูผัดไทยกล้วยหอมกันนะครับเราจะเสิร์ฟด้วยทั้งเปลือกเลย
มา ทอดมันซะหน่อย
ครับให้มันมีความไหม้ texture นิดนึง
texture นิดนึงมีอ่ามี
ครับเหมือนกับว่าเนี่ยเราทอดใบตอง
โอ้โห ให้มันดูแบบ
ประมาณนี้ ให้มีกลิ่นขึ้นมาเหมือนเวลาเขาห่อหมกไว้
อ่า งานอาร์ต ไม่ได้สิ่งนี้ผมชอบคุณใส่ใจมากเลยนะ
ครับ
คุณผู้ชมเรามาต่อที่หมูย่างซูวีนะที่จะมาทำเป็นผัดไทยการซูวีเพื่ออะไรครับ
นี่ครับ การซูวีเนี่ยเพื่อให้หมูนี่ครับเขา cooking อยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำ
อ่า
ค่อยๆสุกไปเรื่อยๆค่อยๆสุกไปเรื่อยๆก็คือการซูวีเนี่ยถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือเหมือนการตุ๋นถ้าตุ๋นในอาม่าอากงเราเนี่ยตุ๋นไปน้ำหายเราต้องเติมน้ำความอร่อยมันหายไปแต่ซูวีเนี่ยน้ำซอสมันอยู่ในถุง
อ่า อ่า มันอยู่ในนี้
น้ำซอสมันไม่หายไปมันยิ่งซูมันยิ่งซึมมันยิ่งซึมซึมเข้าไป
คุณผู้ชมมาแล้วนะผัดไทยร้านนี้บอกเลย ต้องมาลองสักครั้งหนึ่งอ่ะเอางี้ดีกว่าคุณต้องมาลองเพราะบางทีบอกว่าเอ้ยมันไอเดียแปลกแล้วมันอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะชิมแล้วบอกแล้วกันแต่บอกเลยถ้าคุณมาลองเพราะไอเดียอันดับแรกมาลองได้เลยจริงๆแล้วผัดไทยที่ดีในเมืองไทยหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยผัดแล้วเส้นมันต้องชุ่มฉ่ำเคลือบแบบเนี้ยนะวัตถุดิบมันต้องเคลือบเส้นหน่อยแล้วก็วิธีการชิมเนี่ยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปปรุงมากผัดไทยเนี่ยมันต้องชิมของเขาเลยว่ารสชาติเขามาเป็นยังไง มันจะมีความหอมมันจะหอมแต่สำหรับคนไม่เคยกินผมจะบอกว่าหอมแปลกๆแต่ถามว่าดีไหมดีนะ อีกอันหนึ่งก็บอกกินกับองุ่น เส้นกับองุ่นเส้นเขาทานพร้อมกับองุ่นที่เขาหมักองุ่นเนี่ยเขาไปหมักกับน้ำมะลิกับบะหลั่นดี แปลกในปากคุณผู้ชมจำคำนี้ไว้นะจากผมเลยมันเหมือนมันไปฉีดน้ำในเส้นผัดไทยคุณอีกทีนึงอ่ะอืม เนี่ยคราวนี้เราลองแบบกับเครื่องเคียงเขาหน่อยเนาะ เออเอากุ้งมาหน่อย เอาจริงนะคุณผู้ชมถ้าถามผมนะที่เป็นนักชิมมาสามสิบปีเนี่ยไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็นส่วนประกอบแต่ส่วนประกอบร้านเนี่ยมันก็ดีตรงที่ว่า create ไง create อันนี้มันจะมีรสชาติความหอม กลิ่นกระทะความหอมของแอลกอฮอล์ที่ระเหยไปวันนี้ผมตั้งใจชิมเลยนะ เพราะว่านี้เขาทำเพื่อผมโดยเฉพาะ อันนี้เหมือนกันปกติแล้วอ่ะเส้นอร่อยกับกุ้งอะไรก็จบแล้วมันจะเป็นกล้วยนี่ดิเราต้องลองแล้ว อันนี้ผมว่าเชฟทำได้ดีนะแต่จะเสี่ยงอย่างนึงถ้าเลือกกล้วยไม่ดีนะแต่นี่เขาเลือกกล้วยมาดีมาก คุณผู้ชม ผมแบะให้ดูเลย เห็นไหม เขาเลือกกล้วยมาดีอ่ะ คือพอกินแล้วข้างนอกมันจะกรอบนอกนุ่มใน แต่ผมว่าอันนี้นะมันทำได้สองเวอร์ชันนะเวอร์ชันแรกเนี่ยคือผัดลงไปในผัดไทยอย่างนี้กับเวอร์ชันที่สองก็ผัดอย่างนี้เปล่าๆแล้วเอากล้วยที่เป็นเนี่ยมา top ให้คุณก็ได้แล้วคุณค่อยไปคลุกทีหลัง มันก็จะกรอบนานกว่านี้อีกแล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมาดูนี่ว่าสุดท้ายผัดไทย หมูย่างซูวี หมูนุ่ม นี่ขนาดหมูเนี่ยหมูเป็นสันนอกนะเขายังทำได้นุ่มขนาดนี้เลยอ่ะบอกราคาดีกว่าจานนี้เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งร้อยบาทครับ
จานนี้
หนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาทครับ
เฮ้ย จานละร้อย มาทานได้เปิด สิบเอ็ดโมง ปิดสี่ทุ่มร้านอยู่สุขสวัสดิ์สิบสี่สุขสวัสดิ์สิบสี่ริมถนนเลยหาง่ายเลยนะคุณผู้ชมนะมาได้เปิดทุกวันหยุดเฉพาะมีไหม หยุดเฉพาะไปรับงานนอก ดูแล้วคุณผู้ชมแวะมาได้เลยนะครับผัดไทยบะหลั่นดีผัดไทยกล้วยหอมนี่ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นเจ้าแรกเลยนะครับที่มาถ่ายทำผัดไทยกล้วยหอมนะครับเพราะฉะนั้นแวะมาได้ร้านอยู่ไหนครับ
อยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์สิบสี่ครับผมสามารถจอดรถได้ริมถนนครับหรือว่าสั่ง Delivery ได้ทุกช่องทางครับ
อ่าแวะมานะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองติดเอาไว้ให้ด้วยนอกจากนั้นยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับสามารถหาซื้อได้นะครับคุณผู้ชมที่แมคโครโลตัสหรือว่าเซเว่นทุกสาขานะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามีสูตรดีๆในช่วงหน้านะครับทำกินที่บ้านหรือถ้าหิวมากสั่งร้านนี้ไปก็ได้นะครับ
ร่วมสนับสนุนโดย คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นน้ำจิ้มได้หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์ แม่คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงที่สองของรายการนะฮะผมว่าต้มน้ำรอไว้เลย ช่วงนี้แน่นอนคุณผู้ชมเราต้องอยู่บ้านกันนะครับแล้วก็ตามมาตรการต่างๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะออกไปถ่ายทำรายการได้ บอกตรงๆนะ เกลียดอีโรคนี้เกลียดไหม เกลียดโรคนี้เป็นผมไหมเกลียดมากเลยทำให้ทุกอย่างไม่ดี ขอระบายหน่อยคุณผู้ชมอ่ะวันนี้นะครับเรามีเมนู ที่มาฝากคุณผู้ชมนะครับปกติใครมีปลาทูอยู่ที่บ้านเนี่ยอย่างดีก็เอามานึ่งอย่างดีก็เอามาทอดใช่ไหมฮะวันนี้เรามีเมนูมาฝากนะครับนั่นก็คือเมนู ต้มส้มปลาทูสดนะครับ ช่วงพิเศษเมนูง่ายทำได้อยู่บ้านช่วยชาติ เรามาดูวัตถุดิบกันครับคุณผู้ชมว่ามีอะไรบ้างนะครับเมนูนี้แน่นอนนะฮะเราก็ต้องมีส่วนผสมที่จะมาทำเป็นน้ำต้มส้มแต่ตอนนี้ผมต้มน้ำก่อนนะต้มน้ำให้รอเดือดก่อนนะครับอ่ะเรามาดูครับวิธีการก็คือเราไล่กันไปเลยนะคุณผู้ชมครับนี่มีตะไคร้นะผมใส่ไปเลยตะไคร้พริกไทยขาวนะครับแบบเม็ดหอมแดงนะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้คือกะปินะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยคุณผู้ชมต้องตำนะตำให้ละเอียดนะฮะ ให้เข้ากัน เนี่ยมีแรงเท่าไหร่ใส่ไปเลยนะฮะช่วงนี้ไม่ชอบขี้หน้าใครเนี่ยแหละช่วงนี้ระบายอารมณ์อย่างดีเลยตำไปเรื่อยๆจนกระทั่งออกมาเป็นแบบนี้ครับนี่นะฮะ จากนั้นเราก็นำตัวนี้นะฮะน้ำเดือดแล้วพอดีเลยโอ้เวลาได้พอดีเลยครับคุณผู้ชมเวอร์แก๊สนี่แก๊สเขาแรงดีจริงๆแป๊บเดียวน้ำเดือดเลยถ้าจะเอาให้อร่อยเนี่ยคุณผู้ชมส่วนหนึ่งตำให้ละเอียดอีกส่วนหนึ่งก็ตำพอหยาบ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 รวมๆกันแบบผมเนี่ยนะ แล้วก็เอามารวมกัน ผมก็นำเครื่องที่ตำเนี่ยคุณผู้ชม ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ส่วนผสมที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับนอกจากเครื่องที่ตำเนี่ยก็จะมี ขิงนะคุณผู้ชม มีต้นหอม น้ำปลา เกลือปลาทูสดเนี่ยนะฮะปลาทูสดนะฮะเนี่ยผมจะตำแบบหยาบๆไว้อีกหน่อยนึง อันนี้ก็แบบว่า หอมแดงอะไรก็ยังไม่ละเอียดละเอียดนี่ละลายลงน้ำไปแล้วนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปปนหน่อยใส่ลงไปอีก
ปนๆลงไปหน่อยนะครับคุณผู้ชมละลายเขาหน่อย ละลายเขาหน่อย จากนั้นคุณผู้ชมเราปลาทูนี่นะ ปลาทูนี่ก็ค่อยหย่อนลงไป หย่อนลงไปนะครับนี่ปลาทูสดนะฮะ หย่อนลงไปเลย ผมผ่าครึ่งตัวไว้แล้วหย่อนลงไปนะฮะ ต้มเข้าไปด้วย ต้มแบบนี้นะครับ ส่วนที่เราจะมาปรุงรสเนี่ยคุณผู้ชม เราใช้ชามเดิมก็ได้เพราะมันยังมีเอ่อเครื่องของตัวนี้อยู่นะแล้วคุณผู้ชมก็ใส่ทั้งหมดลงไปก่อนได้เช่นเนี่ยน้ำปลา นะฮะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ นี่ใส่ลงไปอย่างนี้แล้วก็ทำการละลายข้างนอกก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้ต้มส้มจะอร่อยเนี่ยมันขาดไม่ได้เลยคุณผู้ชมมันต้องมีน้ำมะขามไง ทีนี้น้ำมะขามเนี่ยมันไม่ต้องมาโอ้โหเดี๋ยวช่วงนี้ด้วยนะมุงมืออะไรมาบีบอะไรเนี่ยแบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชมสะดวกมากซื้อได้ทุกตลาดเลยนี่นะฮะ เทเลย เนี่ยผมใช้ประมาณเนี่ยหนึ่งถ้วยเนี่ย หนึ่งถ้วยเล็กแบบนี้ เราก็ละลายไปก่อน ให้เขาเข้ากับน้ำปลาแล้วก็ใส่เกลือหน่อยนะครับนี่เกลือ คนไว้แบบนี้เลยก็ได้คุณผู้ชม อืม นี่เราหยอดน้ำตาลปี๊บไปก่อนแหวม แล้วเราค่อยเทลงไปนี่นะครับน้ำมะขาม เทสักแค่นี้ก่อนก็ได้ครับคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมรสก่อน นะฮะ ขออนุญาตก่อนนะ อืมตอนนี้ยังไม่ได้ เราต้องใส่ความเปรี้ยวความหวานลงไปอีกนะครับนี่ ใส่ไปเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าต้มส้มจะเอาน้ำเยอะนี่คุณผู้ชมข้อเสียมันก็คือว่า เรา จะต้องมีวัตถุดิบเยอะด้วยนะอย่างเงี้ยผมมีปลาเยอะผมเลยใช้น้ำเยอะนะฮะช้อนฟองออกหน่อยนึง ตรงนี้สามารถ ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะฮะว่าเราอยากได้รสไหน ปรับให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นสามรสคุณผู้ชมเปรี้ยวอมหวานเค็มนิดๆนะฮะแล้วมันจะอร่อยนะครับตัวต้มส้ม เวลาใส่พริกไทยเม็ดต้องระวังอย่าใส่เยอะนะครับไม่งั้นมันจะโอ้โหเผ็ดร้อนนะเพราะเดี๋ยวมันจะมีขิงทีหลังด้วยนะคุณผู้ชมตัวพริกไทยเม็ดก็เวลาตำอย่าใส่เยอะนะครับ เราใส่ขิงลงไปหน่อยนึงนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเยอะละเพราะตัวนี้มันมีพริกไทยเยอะเผ็ดร้อนแล้ว นะครับใส่ขิงไปหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับ ต้นหอมซอยแบบนี้ เอาละเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตักขึ้นจานกันแล้วนะครับ
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
นี่ครับน้ำต้มส้มปลาทูของเรา อืม แล้วก็นี่เนื้อปลาทูนะเนื้อปลาทูสดนะครับ ใครมีปลาทูสดก็ทำได้เลยแต่เวลาทานก็ระวังก้างนิดนึงนะ ใช้ได้เลยเคล็ดลับของเมนูนี้นะคุณผู้ชมหนึ่งปลาต้องสด ข้อสองก็คือว่าเวลาทำเนี่ยคุณผู้ชมอย่าใส่พริกไทยเม็ดเยอะเกินไปนะเพราะตอนหลังไม่ต้องใส่ขิงอีกส่วนคุณผู้ชมที่ สมัครเข้ามาช่วงสูตรประจำตระกูลอดใจรอหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปหาอย่างแน่นอนช่วงนี้ผมคิดว่าคุณก็คงไม่อยากให้ผมเข้าบ้านหรอกครับเพราะว่ามันอันตรายนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันหลังจากสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับเรามีเงินรางวัลเป็นช่วยค่าวัตถุดิบแน่นอนนะครับ สองพัน บาทจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับนอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้ใช้หนึ่งกระเช้าเลยนะครับเวลาไปเยี่ยมแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติมอบให้อีกหนึ่งกระเช้าด้วยและยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าจาก My Home อีกด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่วงนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาติแล้วก็ขาดไม่ได้นะคุณผู้ชมนี่ตัวนี้เลยหน้ากากอนามัย ยังไงก็ต้องใส่ไว้นะครับอยู่บ้านก็ต้องใส่ไว้ ไม่ว่าเจอใครเจอเพื่อนฝูง เจอญาติสนิทมิตรสหายช่วงนี้ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับส่วนใครทำกับข้าวไม่เป็นไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวช่วงหน้าทัวร์ลงพุงเราก็ปรับเปลี่ยนยังออกไปกินฟรีเที่ยวฟรีไม่ได้เราจะมีร้านเด็ดร้านดี Delivery ได้นะจ๊ะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามชมด้วยนะครับ
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย สองพัน บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศซอสมะขามเปียกตราปรุงรสไทยสะดวกสะอาดให้รสชาติมะขามแบบลงตัว บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ช่วงพิเศษนี้จัดทำขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิดเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารให้มีรายได้และการสั่งอาหารจากทางบ้านเพื่อประคับประคองธุรกิจที่ทำอยู่ ด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยจากรายการตี๋อ้วนชวนหิว ช่วงร้านเด็ดร้านดี Delivery ได้นะจ๊ะ
วันนี้นะครับช่วงทัวร์ลงพุงเนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับสถานการณ์โควิดมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป ร้านรวงทุกอย่างปิดหมดนะครับสถานที่ต่างๆก็ปิดแต่ว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นนะครับช่วยร้านอาหารที่มีการ Delivery แทนก็แล้วกันนะครับตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าช่วยร้านช่วยไทยให้ผ่านพ้นโควิดกันไปให้ได้นะครับวันนี้เราจะมีร้านที่เป็น Delivery นะครับสองร้านมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับร้านใดสนใจอยากให้ผมช่วยโปรโมทให้เราจะช่วยโปรโมทให้ฟรีเพื่อให้ทุกคนผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้เดี๋ยวเราไปติดตามชมในช่วงใหม่ของเรานะครับที่ไม่ใช่ทัวร์ลงพุงไปชมกันเลยครับ วันนี้ครับผมขอแนะนำร้านนี้ส้มตำเจ้าคุณครับใครที่ชอบอาหารไทยอีสานรสชาติจัดจ้านถึงใจไม่ควรพลาดเลยเลยครับ
สวัสดีค่ะ เปิ้ลค่ะนภาพรอัศวการ เจ้าของร้านส้มตำเจ้าคุณแห่งนี้นะคะ ที่ร้านจะเป็นขายอาหารเกี่ยวกับช่วงแรกจะขายอาหารเกี่ยวกับอาหารอีสาน แต่ตอนนี้ด้วยลูกค้าที่หลากหลาย แล้วก็เราเปิดมาประมาณ ห้า ปีกว่าแล้ว ก็มีลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหลายท่าน เราก็เลยมีอาหารหลากหลายมากขึ้น ตอนนี้มีกว่า สี่ร้อย เมนู โปรของทางร้านนะคะ ก็จะมีชุดสุดคุ้มนะคะ ก็จะมีไก่อบโอ่ง ซึ่งใช้เวลาในการหมักไก่อย่างน้อยข้ามหนึ่งคืน อันนี้จะหอมสมุนไพรทานกับน้ำจิ้มมะขาม คู่กับส้มตำเจ้าคุณ ส้มตำเจ้าคุณก็คือตำไทย ทานกับข้าวมันหมูฝอย ใบชะพู เซตนี้จะเป็นเซตชุดสุดคุ้มของไก่อบโอ่งคู่กับส้มตำเจ้าคุณราคา สามร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ส่วนโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็คือเป็นยำกุ้งฟูนะคะ ทานคู่กับน้ำยำเป็นน้ำยำมะม่วงนะคะ ถ้าสั่งยำกุ้งฟูราคา สองร้อยห้าสิบ ก็คือแถมตำไทยโรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์เลยค่ะ อีกหนึ่งที่ก็คือเป็นชุดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
มาต่อกันอีกร้านนะครับร้านนี้อยู่แถวถนนนางลิ้นจี่ครับชื่อร้านแซ่บซีฟู้ดต้องบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านประจำของบริษัทและรายการตี๋อ้วนชวนหิวเลยนะครับเราไปทานกันบ่อยก็เลยช่วยกันแนะนำช่วงนี้สั่งร้านนี้ไปทานได้เลยครับใจปล้ำซะด้วยไปดูของแถมเขาคุณผู้ชมต้องอดใจไม่ไหวสั่งไปกินอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ ดานะคะจากร้านแซ่บซีฟู้ดเดลิเวอรี่ค่ะ ร้านแซ่บซีฟู้ดของเรานะคะ มีบริการอาหารไทยจีนซีฟู้ดส้มตำนะคะ แล้วก็อาหารมากมายบนโต๊ะเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูไข่นึ่งนมสดนะคะ ตัวนี้มูลค่าไม่ถึง สี่ร้อย นะคะ เนื้อปูผัดผงกะหรี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้ข้าวแมวค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าข้าวแมวคุณดานะคะ จานนี้แค่ แปดสิบ บาทเองค่ะ อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ผัดฉ่านะคะ และส่วนด้านนี้จะเป็นต้มแซ่บปลาสลิดนะคะสำหรับท่านที่สั่ง Delivery ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราแถมปลากระพงทอดราดน้ำปลาตัวนี้เลยค่ะ มูลค่า สามร้อยเก้าสิบ นะคะ และยังไม่พอแค่นั้น เราส่งฟรีให้ด้วยค่ะ พิกัด สิบ กิโลเลยนะคะ และถ้าท่านใดอยู่ไกลกว่านั้น เราลดค่าขนส่งให้ครึ่งหนึ่งเลย อย่างนี้ต้องลองแล้วล่ะค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตแซ่บซีดจี๊ดถึงใจ คุณผู้ชมร้านนี้นะผมนะเป็นลูกค้าก็ด้วยปีใหม่ยังพาพนักงานมาเลี้ยงเลยสั่งไปทานเลยนะฮะร้านนี้ชื่อว่าร้าน
แซ่บซีฟู้ดเดลิเวอรี่ค่ะ
วันนี้ผมก็มีกำลังใจจากน้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตนะฮะแซ่บซีดจี๊ดถึงใจหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์แล้วก็บิ๊กซีนะครับมอบให้หนึ่งกระเช้าด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ